ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นบนจุดตัดรถไฟกับถนน ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บไม่น้อยนะคะ จนกระทรวงคมนาคมต้องออกมาตรการเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับปัญหาอุบัติเหตุจุดตัดถนนกับรถไฟนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้ง มีผู้เสียชีวิตหลายรายนะครับก็ทำให้ปัญหาอุบัติเหตุจุดตัดรถไฟกับถนนนั้นกลับไปอยู่ในความสนใจของสังคมอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกนะครับดูที่มาของปัญหาตัวเลขสถิตินะครับแล้วก็การวางมาตรการป้องกันของกระทรวงคมนาคมในอนาคตไปดูกันครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนจุดตัดรถไฟกับถนนที่ปัจจุบันตัวเลขสถิติแต่ละปีมีเฉลี่ยนับร้อยครั้งและแนวโน้มกำลังปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องตามปริมาณจุดตัดที่มีมากขึ้นจากการขยายตัวของชุมชนเมืองในแต่ละจังหวัดที่เส้นทางรถไฟพาดผ่านทำให้เกิดการตัดเส้นทางถนนข้ามทางรถไฟโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือทางลักผ่านซึ่งเป็นที่มาของอุบัติเหตุจำนวนมาก โดยในอดีตที่ผ่านมาเมื่อเกิดความจำเป็นต้องสร้างถนนข้ามทางรถไฟเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะใช้หลักเกณฑ์ในการพิจารณา2ข้อเช่นการตัดถนนต้องมีไม่เกิน2แห่งระหว่าง2สถานี และแต่ละแห่งต้องอยู่ห่างกันไม่น้อยกว่า4กิโลเมตรโดยปัจจุบันทางที่ได้รับอนุญาตแล้วมีจำนวน775แห่งส่วนที่เหลือ584แห่งเป็นทางลักผ่านที่จำนวนมากไม่มีเครื่องกั้นหรือมีเพียงป้ายเตือนผู้ขับรถที่สัญจรผ่านเส้นทางเท่านั้นขณะที่การรถไฟเองทำได้แค่ขอจัดสรรงบประมาณจากรัฐเพื่อติดเครื่องกั้นทางผ่านที่ได้รับอนุญาตก่อนเท่านั้น
ปี 58 เนี่ย ของวาดไว้ทั้งหมด 130 แห่ง นะฮะ130 แห่งเนี่ย ต้องทยอยทำแต่ถ้าถามว่าเกรงว่า ใช้เวลามันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรต้องทยอยทำไปนะฮะ130 แห่งก็เปิดทีละหลายหลายจุดนะต้องทยอยทำไป
ล่าสุดเพื่อออกมาตรการเร่งด่วนแก้ปัญหากระทรวงคมนาคมระดมความเห็นจากส่วนราชการในสังกัดจนสรุปมาตรการสำคัญที่ครอบคลุมถึงทางลักผ่านที่เป็นปัญหาโดยจะประสานงานกับกระทรวงมหาดไทยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเข้าไปติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณเตือนผู้ขับรถเครื่องกั้นลากจูงโดยพร้อมสนับสนุนงบกลางกับงบประมาณของท้องถิ่นเร่งทำให้แล้วเสร็จภายใน2ปี
เราควรจะมีมาตรการทุกๆพื้นที่ได้ไหมที่จะทำให้ จุดตัดระหว่างถนนกับทางรถไฟนั้นเนี่ยมีสัญญาณอะไรสักอย่างที่เตือนก็ได้คุยกันว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะติดเซ็นเซอร์ เพิ่มเติมเช่นก่อนถึงจุดตัดของถนนทางรถไฟประมาณ1 กิโลเมตรเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์วางแล้วก็จะไปส่งสัญญาณให้กับ ระบบไฟหรือระบบเสียงเนี่ยให้เขามีการแจ้งเตือนเพื่อให้คนที่จะผ่านทางเนี่ยตระหนักรู้
ขณะที่สัปดาห์หน้านางสร้อยทิพย์ไตรสุดปลัดกระทรวงคมนาคมจะเรียกประชุมหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อลงลึกข้อมูลในพื้นที่โดยเฉพาะทางลักผ่านที่ต้องทำทันทีในปีแรกให้เสร็จสิ้นตามเป้าหมายอย่างน้อย1ใน3ซึ่งจะมีการกำหนดงบประมาณที่จะใช้และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นต่อไปกฤษณพงษ์ พงษ์แสนยากรสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน.